จังหวะที่ turn บอลคือจังหวะเข้ามาเอาบอล พลิกบอล ไปยังตำแหน่งที่ต้องการแล้วเล่นต่อได้เลยอันนี้เรียกว่าการ turn บอลที่ดี แต่จังหวะที่หนูพลิกบอลแล้วมันสะดุดก็คือ บอลมันอยู่ระหว่างขาหรือว่ามันยิงไม่ได้ต้องแตะอีกทีหนึ่งแบบนี้เรียกว่าสะดุดแต่ถ้า turn แล้วบอลขึ้นหน้ายิงได้เลยอันนี้ถือว่าเยี่ยม เฮ้ย ที่ turn อ่ะมันคล้ายสัมผัสอ่ะ มันมันไม่เต็มใบมันไม่ใช่ป่ะมันแค่หมุน แล้วแตะใบแค่นั้นเอง turn คือพลิกบอล พลิกบอลสวยก็ยิงได้เลยฮึบมา ตึง เอ๊ะเยี่ยม หมุนเนี่ยจังหวะนี้จะลงมาเอาบอลเนี่ยแล้วพลิกบอลฮึบ เอ๊ะเยี่ยม อ่ะ มันคล้ายๆสัมผัสนั่นแหละหมุนปุ๊บบิดดันไปนิดนึง เอ๊ะ เยี่ยม อ่ะ อ่าโอเคเยี่ยม ตึง เยี่ยมอ่ะ ไปไปไป อ่าโอเคเยี่ยมมันมันพุ่งตรงไว้อย่าให้มันออกข้างเยอะแค่เฉียงได้นิดเดียวโอเคป่ะเออเมื่อกี้หนูทำได้ดี แต่ทั้งหมดสี่ใบเข้าหมดเลยฮะลูกแรกเข้าป่ะ อ่าโอเค จังหวะนี้พอมองประตูแล้วจังหวะที่หนูยิงเนี่ยหนูต้องมีสมาธิกับการมองจุดแล้ว ว่าหนูเตะตรงไหนปิ้นเปล่าใต้ลูกหรือเปล่าไปด้วยความเร็วหมดเลยฮึบ เฮ้ เงยงวดอ่าโอเคใต้ลูกนิดเดียว เฮ้มา จังหวะที่เราพลิกบอล โค้ชจะยิงประตูฝั่งนี้ใช่ป่ะจังหวะที่ก่อนมาเอาบอลมองประตูมองเพื่อนมาพอ turn ปุ๊บจังหวะนี้ เนี่ย นี่คือการ turn บอล พอแตะไปแล้วเนี่ยสามารถยิงต่อได้เลยการ first touch สมมติกล้องตัวนี้คือเป็นคู่สู้จังหวะที่บอลมาเขาเข้ามาหาเกบอล มาเขาเข้ามานี่แบบนี้เรียกการ first touch turn บอลพลิกเปลี่ยนทิศทาง เยี่ยม อ่าโอเคทีเดียว เฮ้ อ่าโอเคเพิ่มนิดเดียวพอ turn มองก่อนโอเคแค่นั้นเอง สถานการณ์นี้บอลลอยเข้าหาเพื่อนเรา ถ้ามันไม่ยากสามารถ ทีเดียวได้เลยไหมโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาจับบอล มา ตึ๊บตึ๊บ เยี่ยม เฮ้ เฮ้ยเฮ้ย อ่ะมาอ่ะยังเข้าฮึบ เข้ากรอบเฮ้เยี่ยม